อาตมาอยากจะถามท่านสักหน่อย ว่าทำไมท่าน โหดเหี้ยมเหลือหลายนัก พวกผู้คุมลงโทษสัตว์นรก อย่างไม่ปราณีปราชัย แต่ท่านกลับนั่งดูเฉย ไม่เห็นห้ามปรามอะไรเลยอย่างนี้เล่า พระคุณเจ้า กรุณาอธิบายหน่อยได้ไหม เมตตาปราณีมีลักษณะอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้เรามาพบกับเรื่องราวที่ได้ถูกกล่าวขานมาอย่างยาวนานมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนามว่าพระมาลัย ได้สำแดงฤทธิเดชลงไปในเมืองนรกจากนั้นท่านได้พบกับพญายมผู้เป็นหัวหน้าแห่งเมืองนรกเหตุการณ์ไม่คาดคิดจึงได้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเกิดโต้วาทะกัน เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้นถ้าพร้อมแล้วเชิญมารับฟังกันได้เลยครับ พระมาลัยตามตำนานกล่าวไว้ว่า มีภิกขุชาวสิงหลรูปหนึ่งได้เขียนประวัติท่านไว้ เมื่อราวปีพุทธศักราช900เศษ กล่าวถึงพระอรหันต์องค์หนึ่งซึ่งมากด้วยฤทธิ์ศีลสมาธิปัญญา จิตละได้จากกิเลส เชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันตสาวกในพระพุทธศาสนา ซึ่งปรากฏในคัมภีร์พระมาลัยสูตร กล่าวถึงพระอรหันต์ชาวลังการูปหนึ่งนามว่า พระมาลัยเถระ ท่านอาศัยอยู่ประเทศศรีลังกาอยู่บ้านกำโพดแคว้นโลหะชนบททวีปลังกาในช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาล ท่านสามารถแสดงฤทธิ์ไปยังเมืองนรกเมืองสวรรค์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ นรกภูมิหรือนรกคือดินแดนหนึ่งตามพุทธศาสนาเชื่อว่าผู้ที่ทำบาปกรรมชั่วไว้จะต้องไปเกิดในนรก และถูกลงโทษตามคำพิพากษาของพญายมราช กรรมที่ตกนรกของทางพุทธศาสนาเป็นเพราะบาปกรรมที่ตนได้กระทำไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เวลาการถูกลงโทษในนรกก็เป็นไปตามกรรม เมื่อตายจากนรกแล้วจะได้กลับไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น หรือเกิดที่นรกตามเดิมก็สุดแล้วแต่กรรมที่ได้กระทำไว้ หรือตามผลของวิบากกรรมที่ยังเหลืออยู่ นรกจึงเป็นดินแดนที่ไม่มีผู้ใดหมายปองอยากที่จะไปบังเกิดกันทั้งนั้นเนื่องจากเป็นภพภูมิที่ต่ำที่สุดและยังได้รับทุกขเวทนาในการถูกลงทัณฑ์จากพญายมราชหรือนายนิรยบาลอย่างไม่จบไม่สิ้น พระมาลัยผู้มากด้วยฤทธิ์สามารถไปได้ถึงพรหมโลกเมืองนรกหรือสวรรค์อยู่มาวันหนึ่งท่านได้ถอดจิตเข้าฌานไปถึงเมืองนรก เมื่อท่านไปถึงเมืองนรกจึงได้พบเห็นสัตว์นรกที่กำลังถูกไฟนรกลุกโชติช่วงเผาไหม้บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายอย่างทุรนทุรายน่าเวทนา ท่านจึงรู้สึกสงสารเป็นอย่างมาก จากนั้นได้ใช้ฤทธิ์บันดาลให้ไฟนรกดับไปชั่วขณะพร้อมกับบันดาลให้ฝนเทลงมาตกต้องร่างกายแสนจะเล่าร้อนจนเกือบจะสุกเกรียมของสัตว์นรกผู้ทุกข์เข็ญเป็นการใหญ่ เสร็จแล้วก็บันดาลให้น้ำที่กำลังเดือดพล่านในกระทะทองแดงกลายเป็นน้ำเย็นมีรสหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า เพื่อให้พวกสัตว์นรกเหล่านั้นได้ดื่มกินกันอย่างสำราญ จากนั้นได้แสดงธรรมเทศนาโปรดสัตว์นรกให้เป็นที่เอิบอาบซาบซึ้งทั่วกัน พวกสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้ฟังเทศจบแล้ว มีสัตว์นรกตัวหนึ่งได้กล่าวกับพระมาลัยว่า
พระคุณเจ้า ได้โปรดเวทนาพวกข้าด้วยเถิด เมื่อพระคุณเจ้ากลับไปถึงโลกมนุษย์ โปรดแวะไปบ้านญาติพวกข้า แล้วบอกให้พวกเขา เร่งมันทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มาให้พวกข้าพเจ้าด้วย พวกของข้าพเจ้าจะได้พ้นกรรมจากเมืองนรกเร็วขึ้น
เดี๋ยวอาตมาจะได้นำความไปบอก แก่ญาติของโยมทุกคนก็แล้วกัน ครั้นกลับมาถึงโลกมนุษย์ก็ได้นำความตามที่สัตว์นรกสั่ง มาบอกแก่ญาติพี่น้องของเขาไว้ทุกประการ บรรดาญาติครั้นได้ฟังท่านบอกก็ได้มันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้โดยไม่รั้งรอ หลังจากที่ท่านไปโปรดสัตว์ณเมืองนรกแล้ว พระมาลัยก็ไปสวรรค์ต่อได้เห็นเทพบุตรเทพธิดาเสวยสุขสำราญในเมืองสวรรค์ท่านก็กลับมาบอกชาวบ้านให้เร่งทำบุญสุนทานเพื่อที่จะได้ไปเกิดในเมืองสวรรค์อย่างเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นบ้าง ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาทำบุญให้ทานเป็นการใหญ่ วันต่อมาพระมาลัยผู้มีฤทธิเดชได้ชำแรกแผ่นดินลงไปเยี่ยมเมืองนรกอีกครั้งเพื่อท่านจะได้นำข่าวการเสวยผลกรรมของบรรดาสัตว์นรกที่ยังเหลืออยู่มาบอกแก่ชาวบ้านต่อไป แต่หากคราวนี้จะเป็นการบังเอิญหรือกระไรก็ไม่ทราบ ท่านได้พบกับบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายกำลังวิ่งหนีเพื่อที่จะออกจากนรก แถมยังถูกผู้คุมเอาหอกทิ่มแทงอย่างไม่ปราณีปาชัยแทงซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไม่เลือกที่ จนเลือดทะลักไหลนองท่วมพื้นนรก บรรดาสัตว์นรกผู้น่าสงสารเหล่านั้น ต่างร้องโอดโอยลั่นขึ้นด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ท่ามกลาง การนั่งมองอย่างชอบพอใจของพระยายมเจ้าแห่งนรกข้าได้ตรัสถามพวกเจ้าหลายครั้งแล้ว เรื่องเทวทูตทั้งห้า คนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนถูกลงทัณฑ์ และชีวิตเบื้องหลังความตาย พวกเจ้ายังไม่เห็นภัยร้ายของเทวทูตทั้งห้าอีก มันมาเยือนพวกเจ้าทุกคนอย่างหนีไม่พ้น ไม่ยอมสังเวชในจิตใจเอาเสียเลย อันเป็นการประมาทเสียอย่างมาก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนรกนี้ ล้วนเป็นกรรมที่พวกเจ้าได้สร้างไว้ทั้งนั้น สัตว์นรกผู้โง่เขลาเอ้ย <laughs> ท่านจึงได้แวะไปถามพระยายม ท่านคือพระยายมใช่ไหม ถูกแล้วขอรับพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าคือพญายมราช หรือที่ใครๆเรียกกันติดปากว่า ยมบาลนั่นแหละขอรับ อาตมาอยากจะถามท่านสักหน่อย ว่าทำไมท่าน โหดเหี้ยมเหลือหลายนัก พวกผู้คุมลงโทษสัตว์นรก อย่างไม่ปราณีปราชัย แต่ท่านกลับนั่งดูเฉย ไม่เห็นห้ามปรามอะไรเลยอย่างนี้เล่า <laughs> ความจริงข้าพเจ้า ไม่ได้โหดร้ายอะไรสักนิด มีแต่เมตตาปราณีอย่างมากที่สุด ท่านพูดเป็นเล่นไปได้ <laughs> นี่นะหรือ คนที่มีเมตตา เห็นสัตว์นรกถูกเฆี่ยนตี ทิ่มแทงจนเลือดท่วมตัว ดิ้นทุรนทุราย เหมือนปลาถูกทุบหัวเช่นนี้ ท่านกลับนั่งเฉยเป็นทองไม่รู้ร้อน อาตมาว่าท่าน ใจดำเป็นหมึกมากกว่านะท่าน ขอพระคุณเจ้า อย่าได้โปรดเข้าใจผิดอย่างนั้นเลยขอรับ ทุกอย่างมันเกิดจากกรรมที่สัตว์พวกนั้นก่อไว้เองทั้งนั้น และกรรมนั่นเองแหละ ที่ทำร้ายตัวเขาอยู่ในขณะนี้ ใครจะห้ามปรามหรือคัดค้านทัดทานช่วยเหลืออย่างไร ก็ไม่ได้หรอกขอรับพระคุณเจ้า ใครทำไว้อย่างไร ต้องได้อย่างนั้น <laughs> ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ได้เรียกว่าท่านมีเมตตาปราณีอย่างที่สุดอยู่ดี เพราะเมื่อท่าน ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้แล้ว ทำไมต้องคุยว่ามีเมตตาปราณีด้วยเล่า อ๋อ ข้อนั้น ข้าพเจ้ายังไม่ได้อธิบายถวายพระคุณเจ้าขอรับ ความจริงตามกฎนรกระบุไว้ว่า เมื่อคนที่ตายแล้วมาถึงที่นี้ ข้าพเจ้าเอง จะให้สุวรรณ เปิดดูบัญชีความดีความชั่วที่พวกเขาได้ทำไว้ ใครทำความดีไว้ ก็จะส่งขึ้นไปบนสวรรค์ ถ้าใครทำความชั่วไว้มาก ก็จะส่งไปลงโทษตามสถานความผิดทันที โดยไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ หรือปราณีใดๆทั้งสิ้น แต่กระนั้นก็ดี ข้าพเจ้ายังให้โอกาสซักถามพวกเขา ถึงความดีและเทวทูตทั้ง5ประการอีกหลายครั้ง เพื่อจะให้เขา ได้สติระลึกนึกถึงความดีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาได้ทำไว้ จนกระทั่ง เมื่อเห็นว่าพวกเขานึกไม่ได้จริงๆแล้วนั่นแหละ ข้าพเจ้า จึงจะส่งตัวพวกเขาไปลงโทษ หากตอนนั้นเกิดมีใครนึกขึ้นมาได้ ก็จะส่งตัวไปสวรรค์ในทันที ท่านถามเขายังไง คงยากไปกระมัง เขาถึงตอบท่านไม่ได้ ไม่ยากดอกขอรับ เรื่องความดี ข้าพเจ้าถามว่า เมื่อยังเป็นมนุษย์ได้ทำบุญให้ทาน หรือช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากบ้างไหม ที่ไหนเท่านี้แหละขอรับ แล้วเรื่องเทวทูตทั้งห้าล่ะ ข้าพเจ้า ก็ถามทุกที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามจะพึงได้รับ คือทุกตอนเกิด ทุกตอนแก่ ทุกตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกตอนตาย แล้วก็ทุกในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละขอรับ ข้าพเจ้าเคยถามพวกเขาว่า ตอนเจ้าเป็นมนุษย์ เคยได้เห็นเด็กเล็ก นอนอยู่ในผ้าอ้อม เลอะเทอะจมขี้จมเยี่ยวบ้างไหม ครั้นพวกเขาตอบว่าเห็น ข้าพเจ้าก็ซักต่อ เจ้าเห็นแล้วคิดยังไงบ้าง เขาก็ตอบว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ข้าพเจ้า พยายามซักเขาอีก 2-3 ครั้ง เพื่อจะให้เขาเกิดความสังเวชในชาติทุกข์ มีสติระลึกถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ เขากลับย้อนเอาว่า ก็แค่เด็กเล็กเด็กแดงจะต้องคิดให้เป็นกังวลทำไม เสียเวลาเปล่า ข้าพเจ้าเห็นว่า เขาผู้นี้ไม่มีสติ มีความประมาทในชาติธรรม เป็นคนใช้ไม่ได้ แต่กระนั้นยังให้โอกาสเขาต่อไปอีกว่า เจ้าเห็นคนแก่หนังเหนียว เดินถือไม้เท้างกเงินบ้างไหม เขากลับย้อนถามเอาอีกว่า จะไปคิดให้เสียเวลาทำไม ข้าพเจ้าเห็นว่า เขาผู้นี้ไม่มีสติประมาทในชราธรรม เป็นคนใช้ไม่ได้อีกตามเคย ข้าพเจ้า ได้ให้โอกาสถามเขาต่อไปอีกว่า เจ้าเคยเห็นคนป่วยบ้างไหม และเห็นแล้วได้คิดอะไรบ้าง เขาก็ตอบอย่างฉะฉานตามเคยว่า คนป่วยนะหรือ เคยเห็นมาเสียนับไม่ถ้วน แต่เห็นแล้วจะให้คิดถึงทำไม ขยักขยงเต็มทน ตกลงเขาผู้นี้ ก็ยังไม่มีสติ ประมาทในพยาธิธรรมอีกอย่างหนึ่ง ข้าพเจ้า ได้ถามเขาต่อไปว่า เจ้าเคยเห็นคนตายบ้างไหม แล้วเห็นคิดอะไรบ้าง เขาก็ตอบว่า เห็นน่ะเห็นหรอก แต่จะให้ไปคิดเสียเวลาทำไม มีแต่กลัว จะมาหลอกหลอนกันทั้งนั้น เขาก็ยังไม่มีสติ ประมาทในมรณธรรมอีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้า ได้ถามเขาต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายว่า เจ้าเคยเห็นคนถูกลงโทษเฆี่ยนตีประหารบ้างไหม เขาตอบอย่างเหนื่อยหน่ายว่า โอ้ย เห็นมาเยอะแยะ แต่จะให้คิดถึงนะหรือ ป่วยการ นอกจากจะสมน้ำหน้ามันเท่านั้นเอง นั่นแหละ ก็เป็นอันว่าเขาไม่มีสติ พิจารณาสังขารธรรม ให้เกิดความสังเวชในใจ มัวแต่ประมาท มองไม่เห็นภัยในการเกิด แก่ เจ็บตาย และการเวียนว่ายตายเกิดประการใดเลย เขาถูกบาปหนาปิดบังดวงปัญญาไว้ คนเช่นนี้จะปราณีไม่ได้ ควรที่จะโยนลงหม้อกระทะทองแดง เอาหอกแหลมแทงให้ดิ้นพร่านไปทันทีดีกว่า จริงไหมพระคุณเจ้า ก็จริงอยู่หรอก แต่ทว่า เท่าที่ท่านบอกมาทั้งหมด ยังไม่เห็นตอนไหน บ่งบอกว่าท่านมีเมตตาปราณี ดังที่คุยไว้เลย มีแต่แสดงความโหดร้าย หาแง่ที่จะลงโทษเขาอยู่ท่าเดียว พระคุณเจ้า กรุณาอธิบายหน่อยได้ไหม เมตตาปราณีมีลักษณะอย่างไร ลักษณะความเมตตาปราณี ก็คือการสำรวมจิตมั่นอยู่ในความรักใคร่ สนิทสนมเอ็นดู สงสารในสัตว์ไม่เลือกหน้าอย่างมั่นคงนะสิท่าน ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้ามีความรักใคร่สัตว์นรกอย่างเต็มเปี่ยม อยู่แล้วนี่พระคุณเจ้า ท่านเอาแต่สั่งลงโทษสัตว์นรก อย่างนี้จะเรียกว่า ความรักใคร่ได้อย่างไร มันขัดกันอยู่นะท่านยมบาล <laughs> พระคุณเจ้า ยังเข้าใจข้าพเจ้าผิดอยู่นั่นเอง เอาละทีนี้ จะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็แล้วกัน พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ตามธรรมดาย่อมรักใคร่ ในบุตรและลูกศิษย์มาก พยายามเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม สั่งสอนวิชาการให้อย่างดี แต่เมื่อบุตรนั้น ประพฤติผิดก็ดุด่าเฆี่ยนตี อย่างนี้พระคุณเจ้า จะตำหนิว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกนั้น ขาดเมตตาปราณีหรือเปล่าขอรับ เปล่าหรอกท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกนั้น ทำไปด้วยความรักใคร่เมตตาปราณีต่างหาก ข้าพเจ้าก็เหมือนกัน สัตว์นรกพวกนี้ กระทำผิด ก็จำต้องลงโทษ เพื่อให้สำนึกตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้วยความเมตตาปราณีของข้าแท้ๆ ข้าพเจ้าจึงทำ พระมาลัยเถระ ได้ฟังเหตุผลของเจ้านรก ก็หมดสิ้นความสงสัย ไม่พูดว่าอะไรต่อ จนพญายมถามขึ้นว่า พระคุณเจ้า ลงมาเมืองนรกนี้ ได้เดินตรวจดูทั่วหรือยังขอรับ ยังเลยท่าน เพียงแต่ผ่าน 3-4 แห่งเท่านั้นเอง หากท่านพระยายม จะพาเดินชมให้ทั่วสักหน่อย ก็จะเป็นการดีมาก อาตมาจะได้ไปบันดาลให้ชาวโลกมนุษย์ข้างบน ได้รู้ได้เห็นด้วย ถ้าอย่างนั้น ก็วิเศษเลยขอรับพระคุณเจ้า เอาละ ข้าพเจ้าจะพาไปตะเวนให้ทั่วเมืองนรกเดี๋ยวนี้ขอรับ แลนรกยังไง ก็ขอให้พระคุณเจ้า ช่วยเปิดให้ชาวโลกมนุษย์ได้รู้ได้เห็นจนครบถ้วน พวกมนุษย์เขาจะได้กลัว ไม่กล้าทำบาปกันอีกต่อไป มนุษย์เดี๋ยวนี้ ก็ดื้อด้านกันเหลือเกินพระคุณเจ้า แล้วท่านพระยายม ไม่กลัวว่างงานหรือกระไร อ๋อ ว่างงานเพราะไม่มีคนตกนรกนะหรือพระคุณเจ้า <laughs> ข้าพเจ้าจะกลัวไปทำไม ในเมื่อไม่มีคนมาตกนรก จนนรกต้องล้มเลิกไป ข้าพเจ้า ก็ได้ขึ้นสวรรค์ หมดกรรมก็เท่านั้นเอง หมายความว่า ทุกวันนี้ ท่านยังมีกรรมเวรอย่างนั้นหรือท่าน นั่นมันของตายขอรับพระคุณเจ้า ทุกวันนี้ ข้าพเจ้ามีทั้งเวรกรรม มีทั้งบุญกุศล ครึ่งหนึ่งเป็นเทวดา อีกครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์นรก พระคุณเจ้า รู้ไว้เสียด้วยเถิด <laughs> ท่านพูดอย่างนี้ ทำให้อาตมางงกันไปใหญ่ โปรดอธิบายต่อไปสักหน่อยเถอะท่าน ก็หมายความว่า ข้าพเจ้ามีความสุขเยี่ยงเทวดาทั้งหลายเพียงครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง ต้องมาวุ่นวาย ทรมานสังขารสอบสวนคดี ตัดสินลงโทษสัตว์นรก อยู่ในดินแดนนรกกันอย่างนี้แหละท่าน อ๋อ อย่างนั้นเองหรือท่าน อาตมาพอเข้าใจท่านแล้วล่ะ ก่อนอาตมาจะกลับเมืองมนุษย์ อาตมา ขอแสดงธรรมให้ท่านฟังหนึ่งข้อก็แล้วกัน ขอให้ท่านพระยายม มั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาธุโยม เรื่องราวพระมาลัยเถระโตวาทะกับพระยายมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากชอบกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อรอรับชมเรื่องราวต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ